มันดีแบบที่งงอะงงว่าทำไมมันถึงเห็นผลได้เร็วขนาดนั้น สวัสดีค่ะทุกคนเอิงเอยเองค่ะ หายหน้าหายตากันไปนะคะ ไม่ได้หายไปไหนแต่แอบไปลอง skincare ตัวใหม่มาค่ะ ตัวนี้นะคะ Lancome Genifique นะคะ ตัวนี้จริงๆก็ออกมานานมากแล้วนะคะ เป็นเซรั่ม signature ของ Lancome เลยมีมาเป็น สิบ ปีแล้วเนาะ เออไม่เคยลองเลยนะคะ จนตอนนี้เขาได้ปรับสูตรใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ที่เขาพัฒนาขึ้นมาหลังจากที่มีมาเป็น สิบ ปีแล้ว แล้วก็เพิ่งจะมาปรับสูตรใหม่เมื่อช่วงปีที่แล้วนี้เองนะคะ มันเป็นเซรั่มในตำนานบล็อกเกอร์แล้วก็สาวๆรีวิวกันมานานมากแล้วนะคะสำหรับ Lancome ตัวนี้นะ เฮ้ย คือรู้สึกว่าตัวเองพลาดอะไรไปเยอะเหมือนกัน ตอนนี้นะคะ เอิงอายุ ยี่สิบแปด ซึ่งก็เอาจริงๆ อินกับการ anti aging มาก อย่างเซรั่มตัวก่อนหน้านี้ที่เอิงรีวิวไปที่อยู่ใน favorite ต่างๆที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะอยู่ในหมวดของ anti aging เป็นหลักเพราะว่า เริ่มกลัวแก่ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้ทดลองใช้ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เราก็อยากจะมาเล่าให้ฟังเนาะ เทคโนโลยีของเขาเนี่ยเอิงบอกเลยว่าไม่ธรรมดา คือเป็นเทคโนโลยีที่แบบเราอ่านแล้วเราแบบโห เดี๋ยวนี้เซรั่มมันอะไรขนาดนั้นแล้วหรอ เทคโนโลยีที่เป็นพระเอกของตัว Lancome Advanced Genifique ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่า Microbiome <laughs> ฟังชื่อเราดูแบบวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเอิงอธิบายให้ฟังค่ะตัวไมโครไบโอโอมเนี่ยมันคือจุลินทรีย์ที่อยู่บนผิวนะคะ มักจะพบได้ในผิวของเด็กหรือผิวที่ดูอ่อนเยาว์ คือพูดง่ายๆคือถ้าอายุเยอะขึ้นไอตัวจุลินทรีย์ตัวนี้บนผิวก็จะค่อยๆหายไปนะคะทำให้ผิวเราดูแบบมีริ้วรอยรูขุมขนกว้าง เริ่มดูแบบหมองคล้ำไม่อ่อนเยาว์นั่นแหละ การที่ตัวจุลินทรีย์พวกนี้ค่อยๆหายไปตามอายุหรือว่าโดนทำร้ายด้วยมลภาวะอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ มันไม่สามารถกลับมาได้เอง เราก็ต้องมีตัวช่วย ซึ่งตัว Advanced Genifique เนี่ยเขาก็จะช่วยเติมจุลินทรีย์ตัว Microbiome เนี่ยกลับเข้าไปบนผิวนะคะ ในหนึ่ง dropper เนี่ยเขาเคลมว่ามีตัวจุลินทรีย์ Microbiome มากกว่า สามสิบ ล้านตัวเลยนะ คือเยอะมากแม่ไม่รู้ว่าทำยังไงมันถึงได้เยอะขนาดนั้นนะคะ เวลาใช้เนี่ยใช้แค่หนึ่ง dropper ก็เพียงพอแล้วนะคะ ทาได้ทั่วหน้าแล้วก็ได้ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วตอนนี้เอิงใช้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวแรกที่ใช้หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จ เออถ้าเกิดว่ามีน้ำตบอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้น้ำตบก่อนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เอิงไม่ได้ใช้น้ำตบอะไรก็จะใช้เป็นแค่ตัวนี้ แล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ครีมกันแดดตามหลังมา สรุปให้เป็นสามหัวข้อใหญ่ค่ะ จะช่วยป้องกันนะคะ ซ่อมแซมแล้วก็เสริมสร้าง ป้องกันก็คือป้องกันผิวเราให้แบบตัวจุลินทรีย์เนี่ยมันไม่ตายไวนะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวเราเวลาไปเจอมลภาวะอะไรแล้วแบบผิวเราอาจจะแบบแดงแพ้ง่ายอะไรเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น ซ่อมแซมก็คือซ่อมส่วนที่มันพังไปแล้วนะคะ ส่วนที่แบบเออมันเริ่มมีริ้วรอย เริ่มเห็นรูขุมขนกว้างขึ้น หรือเริ่มแบบเริ่มดูหย่อนยานเริ่มดูหย่อนคล้อยอะไรเงี้ย ก็จะช่วยซ่อมให้มันเริ่มแบบดูกลับมาอยู่ในสภาพที่ ใกล้เคียงปกติมากขึ้นละกัน มันอาจจะไม่ได้แบบปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ เสริมสร้างนะคะ ก็คือช่วยให้ผิวเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เวลาเราไปเจอมลภาวะหรือเจออะไรที่มันแบบว่าผิวเราก็จะคงทนต่อสภาพมลภาวะอะไรแบบนั้นได้มากขึ้นนะคะ ก็คือจะแก่ช้าลงนั่นเอง มารีวิวผลหลังใช้กันบ้างดีกว่านะคะ หลายคนน่าจะรอข้อนี้อยู่ คือ Lancome เขาเคลมว่าเจ้า Advanced Genifique สูตรใหม่เนี่ยเห็นผลเร็วกว่าสูตรเก่าถึงสามเท่าเลยนะคะ คือเอิงอ่ะไม่เคยใช้สูตรเก่าหรอกนะ แต่ว่าถามความรู้สึกของเอิงหลังจากที่ใช้มาได้ประมาณเกือบเดือน เอิงใช้มาเกือบเดือนนะคะขวดนี้ คือเอิงรู้สึกว่ามันเห็นผลเร็วจริง เอิงโดยส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาริ้วรอยเท่าไหร่ แต่ก็มีบ้างบริเวณแบบหน้าผากที่เป็นเริ่มเป็นเส้นริ้วๆเล็กๆนะคะ แล้วก็มีบริเวณใต้ตาที่แบบเริ่มเป็นเส้นริ้วๆอะไรอย่างเงี้ย รูขุมขนนะคะ เป็นคนมีปัญหามาก ที่หน้าแก้มแถวๆนี้นะ หลังจากใช้ตัวนี้มาประมาณเกือบเดือนนะคะ โดยที่เอิงไม่ได้ใช้เซรั่มตัวอื่นร่วมด้วยเลย ใช้เซรั่มตัวนี้ตัวเดียวนะคะ อาจจะมีเพิ่มมอยเจอไรเซอร์อย่างอื่นบ้าง พวกริ้วเล็กๆพวกนั้นนะเอิงรู้สึกมันตื้นขึ้น แบบไม่อุปทานนะ รู้สึกมันตื้นขึ้นจริงๆ แต่ว่าพยายามถ่ายเพื่อเก็บผลให้ดูแล้วมันเห็นเห็นไม่ค่อยชัดจริงๆ ขอโทษจริงๆ เพราะว่ากล้องเอิงอาจจะความสามารถไม่พอนะคะ เอาตัวเองเป็นประกันจริงๆว่าเอิงรู้สึกว่าริ้วรอยเล็กๆที่มันเป็นริ้วเล็กๆจริงๆอ่ะมันดูหายไป เออไม่เห็นแล้วนี่นา จากที่เราเคยเห็นว่าเออมันเริ่มมีริ้วเล็กๆที่หน้าผากหรือว่าแถวๆใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออไม่ได้ใช้กับใต้ตาขนาดนั้นนะคะ คือในสลากเขาก็ยังแนะนำให้เว้นใต้ตาอยู่ก็จะไม่ได้ค่อยได้ใช้ที่ใต้ตาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในบริเวณที่แบบ ริ้วรอยที่มันเลยลงมาแถวๆเนี้ยก็รู้สึกว่าตื้นขึ้นจริงที่หน้าผาก มันดูแบบไม่ยับเท่าเมื่อก่อนแล้ว รูขุมขนนะคะ รู้สึกว่ารูขุมขนแบบ มันฟูขึ้นอะมันดูแบบมันดูเล็กลงกว่าเมื่อก่อน มันดูเห็นไม่ชัดเท่าเมื่อเดือนที่แล้วแล้วนะคะ คือมันก็อาจจะเกิดจากหลายๆอย่าง อาจจะเกิดจากที่ว่าเรากักตัวด้วย แล้วเราก็อาจจะว่างๆดูแลผิวบ่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออตัวเนี้ยเอิงว่าใช่ต้นเหตุที่ทำให้รูขุมขนเอิงแบบดูเล็กลงนะคะ มีจุดสังเกตข้อเดียวเลยคือเซรั่มตัวนี้ไม่ค่อยเน้นเรื่องความชุ่มชื้นเท่าไหร่สำหรับเอิงเป็นคนที่มีผิวค่อนไปทางแห้งนะคะ มีอาการแห้งลอกได้ง่าย ใช้เซรั่มตัวเดียวไม่พอจริงๆ ต้องเพิ่มแบบมอยเจอไรเซอร์สรุปให้ฟังอีกทีว่าเซรั่มขวดนี้น่าลองไหมนะคะ เป็นอีกตัวที่น่าลองมากในตลาด skincare ที่เป็น anti aging ตอนนี้นะคะ คือเขาเคลมมาว่าเขามียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสาวเอเชียไม่ลองไม่ได้แล้วเนาะบอกเลยว่าน่าสนใจมากจริงๆ แล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนค่ะ ใครที่อยากจะลองเจ้า Lancome Advanced Genifique ตัวนี้นะคะ วันนี้เออมีข่าวดีมาฝากด้วยค่ะ เออมี Code ส่วนลดพิเศษมาให้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะลอง Lancome Genifique ตัวนี้ เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ที่เอิงแนบให้ที่กล่อง description ด้านล่างของคลิปนี้นะคะ แล้วก็ใส่ Code ส่วนลด MissAwika ค่ะ ได้ส่วนลดพิเศษกันทุกคนเลยค่ะสำหรับใครที่ดูเอิงอยู่ตอนนี้ โค้ดนี้ใช้ได้ถึงแค่สิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ใครดูเอิงอยู่ตอนนี้บอกเลยว่าโชคดีมากๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลของ Lancome Advanced Genifique ตัวนี้อยู่นะคะ เอิงบอกเลยว่าน่าสนใจมากจริงๆ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามที่เอิงแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เอิงด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย บอกเลยว่าประทับใจไม่รู้ว่าตัวเองไปอยู่ไหนมาตั้งนานนะคะ พลาดไปได้ยังไงงงมากจริงๆ